สวัสดีแฟนคลับผู้ติดตาม ทั้งช่อง YouTube ช่างเขียวรถไถดัดแปลง วันนี้ก็เอารถลูกค้า ลูกค้าทั้งอำเภอหนองสูง มาลอง มาลองกะ ถือโอกาสว่านเขาไปนำ อันตอนไถนาหุดนั่น เอารถผอมาไถ บัดนี้ ตอน ตอนว่านเขาก็เลยเอารถ เอารถพอทั้งอำเภอหนองสูงมามาว่าน เฮ็ดนาบ่หลายดอก เฮ็ดนาอยู่ประมาณ สามสี่ ไร่นี่แหละ นี่ก็ ว่านไปแล้วล่ะ ซุมมันเป็นห้องเป็นหยังอันซุมนี่มันเป็นดินทราย เป็นดินทรายก็ยังอยู่ประมาณ ไร่กว่าๆนี่มั้ง ยังอยู่ไร่กว่าๆมันก็เป็นไร่นาอยู่สามไร่แต่ว่ามันไร่นาไร่บ่ใหญ่ปานใด อันนี้มันเป็นดินทราย ปัญหาดินทรายปัญหาไถนาดินทราย ตอนเฮาอันนี่มันก็มีปัญหาคือกันเด้ อันตอนเฮาไถอัน มีแต่อันเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยที่ติดคำว่าอัน หอดใจเรา ปัญหาดินทรายนี่นี่เป็นปัญหาปัญหาดินทรายนี่มันมันก็มีปัญหากันเด้ดินทรายก็ได้ดินทรายก็ไถยากกันเด้ เพราะว่า ดินทรายนี่ผานมันสิจมโพดเนาะ เวลาเฮาไถ มันสิจมรถเฮาก็สิมื่น คันเฮาไถหุดแล้วน่ะตอนช่วงไถหุดมันบ่มีปัญหาดอกไถง่ายอยู่ แต่ว่าช่วงเฮาไถหุดแล้วจัก สามสี่ มื้อนี่ นี่พอหญ้าบ่ได้ตายทำอยู่ยังเขียวๆก็มีอยู่ อันเวลาเฮามาไถ ไถหว่านนี่ปัญหาของมันก็คือผานมันจม มันจมแล้วก็รถก็สิติด ผู้เพิ่นซื้อไปผู้เพิ่นมีดินทรายก็สิ บ่แม่นผู้เพิ่นซื้อผู้ผู้เพิ่นเอามาเฮ็ดนำนั่น สิเป็นดินทรายเพิ่นก็สิมีปัญหา อันนี้คือกันล่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เลยสิมาบอกว่า ถ้ามันพ้อดินทราย ดินทรายแล้วก็ผานจมเฮ็ดจั่งใด สิสร้างตั้งให้ไปน่ะมัน มันสิตั้งให้กับ กับดินที่มันเจียนเนี่ยเนาะกับไถนาหุดเนาะ เวลาเฮามาไถหว่านนี่ ธรรมดามันสิมีอัน สร้างสิตัดเหล็กไว้นี่เนาะสองอันสามอันนี่ล่ะ สองอัน ประมาณสองสาม สามข้อ ใส่ละ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งตัวอย่าง นี่เนาะ <laughs> เหล็กนี่มันสิอยู่นี่เนาะ ก็คือเฮาหมุนน็อตออกเนาะ เฮาหมุนน็อตออกเฮาก็เอาเหล็กใส่ตัวนั้นว่าล่ะ เเนาะเขาก็ใส่นี่เนาะสองอัน ประมาณสองอันนี่แหละ สองอัน มาที่นี่เวลาเขาไถพอดินใส่ มันดินอ่อนๆนี่เขาก็ต้องเอาออกเลย ปลดออกเลย บ้านนี้ที่สำคัญ เขาก็ยันสปริงขึ้นมา ยันสปริงขึ้นมา เอาจนมันเกือบสุดพุ่นละ คือสุดเลยก็ได้คันมันหน้าผู้ใดแบบแบบดินทรายแบบมันอ่อนๆ ผานมันจมกะคัก เขาปรับขึ้นมาจังซี่ นี่ บาดนี้เขาก็ไถร่องเบิ่ง เขาก็ไถร่องเบิ่ง มันเข้าเสมอบ่ ตอนไถนั่น เบิ่งเด้อตอนไถนั่น เดี๋ยวแป๊บหนึง มีผู้เดียวอยู่ผู้เดียว นี่ขั้นโยกมันเนาะ ขั้นโยกเขากดไปเลยเด้อ นี่ เขากดไปให้สุดเลย กดตบไปทางหลังเลย แล้วก็ไถเบิ่ง คันมันเข้าเลิกโพด คือมันบ่เข้า คันมันบ่เข้า คันเขาบ่ทันได้พอใจ มันเข้าหน่อยเขากับมาเอาสปริงมันลง เอาสปริงมันลง แล้วเขาก็ไถเบิ่ง ไถเบิ่ง กะว่ามันมันพอดีแล้ว เขาก็เอาซ้ำนั่นล่ะ คันสมมุติว่ามันยังเข้าเลิกอยู่ เขาก็ยันสปริงขึ้นอีก แล้วก็เขาไถจังซี่ล่ะเขาก็กดอันนี้ลงมานี่ กดตัว กดตัวโยกผ่านนี่ คัดโยกนี่ มันยันสุดทางหลังเขาก็ไถไปเลยเขาบ่ต้องโยกอีก จนกวนสิฮอดคันแท้ เขาจึงคอยโยกตัวนี้ขึ้นมา เขาจึงคอยโยกผ่าน นี่มันสิไถราบรื่นเลยแบบนี้มันสิไถไปไปจังหวะเดียวเลย แบบนี้ บ่ต้องย่านว่ามันสิติดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสปริงซ้ำแห้งอยู่แล้ว เว้าง่ายๆว่าคันช่วงที่เขาไถ ไถวานนี่เนาะ ผู้เอาไปก็สิ คิดว่าสิสิเจอปัญหา ผานจม ผานจมกันกันเนี่ยทุกคนล่ะล่ะ บาดนี้คันผานมันจม คันผานมันจมรถก็สิเป รถก็สิเป เพราะว่ารถดันบ่ไป รถก็สิเปตัวนี้มันสิบ่จิกดินปานใด นี่ล่ะให้มันตั้งนี่ขึ้นคือสร้างว่านี่ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดให้ให้ให้ผู้เพิ่น ใส่งานอยู่เด้อเบิ่ง คันแม่นผู้บ่ทันได้ใช้งานผู้บ่ทันได้มาเฮ็ดนำสิบ่ฮู้เรื่องดอก อันนี้เฮ็ดคลิปไว้ให้ให้ให้เขามาเบิ่ง ให้เขามาเบิ่ง แล้วก็สำคัญให้มามันเบิ่งตัวนี้มัน ขี้เมานี่ ขี้เมานี่ ให้มันเลียน ทิ้ง ให้มันเอียงๆไปทั้ง ทั้งล้อข้างขวา จังนิดนึง แต่ว่ากับว่าว่าให้เอียงหลายปานใดเด้อ ให้เอียงไปซ้ำ ประมาณจักสิบองศาประมาณนี้ ให้ให้เอียงออกออกออกฝั่งทางนี้ฝั่งทางขวา นี่ละ บางทีเขาใส่งานไปเนาะน็อตมันก็สิคายเนาะ พอน็อตมันคายแล้วมันก็สิ ผานก็สิขยับไปทางนั้นเนาะผานสิเมานี่ มันก็สิเห็นรถเขาเป๋ นี่ล่ะ สิมาเฮ็ดให้ให้ให้ผู้ ผู้เพิ่นมาเฮ็ดนำผู้เพิ่นเอาไปใส่งานอยู่เดียวนี่ ลองปรับเบิ่งปรับเบิ่งปรับตัวนี้ การปรับก็คือว่าล่ะก็กด กดคันโยกมาจนสุดแล้วก็ไถเบิ่ง จนว่ามันนิ่งครับมันนิ่งแล้วเราก็เอาซ้ำนั่นล่ะ เอาไว้ซ้ำนั่นล่ะ ตอนเราไปไถหุดมันบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าไถหุดเฮาห้อง เฮาห้องนี่ขึ้นเนาะนี่เฮาห้องนี่ขึ้นตัวนี้กระดกได้อยู่แล้วเฮาห้องขึ้น เฮาห้องขึ้นอันนึงคือสองอัน คันดินแกนเฮาก็ห้องสองอัน คันแม่นบ่แกนมันเฮาก็ห้องอันเดียว แต่ว่าสปริงตัวนี้ มันก็ต้องเข่ง คันเฮาห้องแล้ว คันเฮาห้องตัวนี้ปั๊บแม่นบ่ เฮาก็ต้องปรับตัวนี้ลงมา เนี่ยเว้นเว้นระยะให้มันซ้ำกันคันเฮาห้องตัวนี้ซ้ำ เดี๋ยว ฝนก็สิลิ่นๆ เขาห้องซ้ำนี่เนาะ สมมุติว่านี่เนาะบ่สมมุติละของจริงอันนี้ นี่ เขาห้องซ้ำนี่คันห้องขึ้นมา ตัวนี้เขาก็ต้องปรับลงมาซ้ำนี่ นี่เขาต้องปรับ ปรับ ปรับเกลียวสปริงนี่ลงมาซ้ำกันกับตัวนี้ แล้วก็เขาก็กดอันตัวนั้นลองเบิ่งอ่ะกดมาทางหลังแล้วก็ไถเบิ่ง คันมันไถได้เขาก็คือไถไปเลย เฮ็ดแบบนี้ เขาบ่ต้องเป็นมืออาชีพเขาก็ไถดีเขาไถได้ผู้หญิงก็ไถได้คันเขาตั้งผานได้แล้ว ให้เบิ่งไว้ แต่ว่าที่เบิ่งคลิปว่าสร้างเป็นหยังสร้างคือบ่กดมาทางหลังเพราะว่า เพราะว่าสร้างชำนาญแล้ว ไถไปจังได๋ก็ไถได้ นี่สำหรับผู้ผู้ ลูกค้า ผู้เพิ่นเฮ็ดนำ อยากให้ไถง่ายอยากให้ไถง่ายให้เมียไถก็ได้บัด ว่าแต่บังคับพวงมาลัยได้ ไม่มีปัญหานี่ล่ะ มีอยู่สองสามอย่างนี่ล่ะ แล้วก็ ตัวนี้เด้อย่ำย่ำเฮาอันนี่ มันจะมีสามหูเนาะ สามหูสามหูสี่หูนั่นล่ะ ที่ที่สร้างตั้งให้นั่นสิ เอาใส่หูนี่เนาะ เวลาเฮาไถหุด บาดเวลาเฮาไถ เวลาเฮาไถอัน ไถไถวานนี่ล่ะ ไถรอบสองนี่เนาะ ให้ยับตัวนี้ลงมา นี่ยับลงมาให้อยู่หูแรกเลย หูสุดท้าย เว้นตั้งแต่รถพอ <laughs> รถพอจะมีสี่หูมันถึกแล้วอยู่หูมันอยู่หูที่สองรถพอ รถพอจะมีสี่หูเพราะว่า สร้างบ่ได้นับเอาหูหูหูไต่สุด นั่นล่ะ ละสิมามาบอกเคล็ดลับ บางที่เอา บางที่ใส่งานอยู่โอ้ยมันคือจมแท้มันคือเขาเลิกแท้ ก็สิว่าเนาะ คลิปนี้สิสิมาอธิบายให้ให้ผู้เพิ่น เฮ็ดแล้วฟัง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิไถง่ายว่าซั่นยามนั้น นี่ก็อีกสองไร่น้อยๆ ก็อีกบ่โดนดอกก็แล้วแล้ว ก็คือ แล้วแล้ววันวันคันคันรุ่นก็สิบ่มีหม้องรองแล้วคันรุ่นก็สิได้ ก็สิได้ไปลองให้ให้ให้นาที่บ่ทันได้ไถอยู่ทางในพู้นล่ะ แต่ว่ารถพ่อนี่ก็ถือว่าผ่านแล้ว ลองเอาไปไถหม้องมีหญ้ามีหยังก็ ไถเบิ่งแล้วแต่ว่ามันบ่มีคลิป แม่บ้านเพิ่นยากหลาย เพิ่นยากนำงัว ช่วงนี้ มันมันมันที่ทางมันก็แคบเข้ามาแล้วเนาะผู้ใดก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้ นี่ล่ะ กะย้ำบอกพ่อเพิ่น อีกเทื่อหนึ่ง เป็นวันพฤหัสเด้อพ่อ พ่อทางหนองสูงสิได้เอาไปให้ รถคันนี้ ก็สิได้ไปแต่งสีแต่งหยังมันนั่นล่ะ อันมือจับทางท้ายก็ทันได้เฮ็ดอยู่มือมือมือจับกันกันตก ก็สิเฮ็ดให้อยู่ รถคันนี้ก็สิมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่านี่ล่ะ ค่าลูกปืน ลูกปืนได้เปลี่ยนสองชุด สองชุดก็ ลูกปืนก็ตัวละร้อยเนาะ สองชุดก็สี่ตัวก็สี่ร้อย ก็นี่ล่ะที่พ่อเพิ่นสิได้ จ่ายเติมไป ก็มีเท่านี้ล่ะผู้ใดสงสัย ผู้ใดสงสัยว่า มันจ่ายหยังเพิ่มเฮ้อสร้างเฮ้อว่าซั่นก็จ่ายแต่ค่าลูกปืนเจ้านี่ล่ะ กับยาง คันสิเปลี่ยนใหม่อันนี้พ่อเพิ่นซื้อมาใส่เอง ก็ถือว่าผ่านแล้วล่ะรถเพิ่นก็ได้ ไถดีอยู่นิ่งอยู่ ก็ช่วงนี้ก็ มีมีผู้สนใจเขามาเบิ่งนำหลายรถก็ได้แต่ละมื้อ ก็เขามาที่มื้อละหลายๆเจ้า เพิ่นก็เก่งๆดอกผู้ใดก็ได้มีแต่ผู้เก่งๆเขามาเอง ถามคนมาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มันต้องแค <laughs> ถามคนมา ฮอดไฟแดงกว่าติ้วเลี้ยวซ้ายคันมาจากยโส ฮอดไฟแดงเลี้ยวขวาคันมาจากทางอำนาจ บ้านที่แรก ออกจากไฟแดงประติวเจ็ดกิโลฮอดบ้านหนองแขเลย ก็เฮือนก็สิอยู่แคมๆบ่แม่นเฮือนเนาะหน้าหน้าหม้องเฮ็ดอะคันสิมาหาก็ มาฮอดปั๊มน้ำมันหน้าหมู่บ้าน เลยปั๊มมันมาหน่อยหนึงเดี๋ยวเบิ่งทางขวา มันสิเป็นสามแยกนิดหน่อย สามแยกนิดหน่อยถนนคอนกรีตนิดหน่อย ก็ขับตรงมาเลย เลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวา จะปั๊มน้ำมันสิมีซอยหน่อยๆก็เลี้ยวขวาแล่นมาเรื่อยๆ แล่นมาเรื่อยๆก็สิมาเห็นถนนคอนกรีต เพิ่นเฮ็ดใหม่ พอเห็นเห็นถนนคอนกรีตแล้วก็ เลี้ยวขวาไปนำถนนคอนคอนกรีต แล้วก็ โค้งที่สอง โค้งที่สอง สมมติว่าฮอดถนนคอนกรีตแล้ว มองหันบ่มองหันเอิ้นสามแยก เลื่อยไปสามแยกถึงโค้งที่หนึ่งบ่แม่นไปโค้งที่สอง นั่นล่ะ นำเสาไฟ เสาไฟน้อยๆเสาไฟประมาณนิ้วครึ่งนี่ล่ะ นั่นล่ะเขาไปหม่องช่างเขียวทำงาน เขาไปในหันจนสุด นะผู้ใดสิมาหาก็ได้ก็เบิ่งคลิปนี้ไว้ <laughs> บอกว่าทางเนาะคลิปนี้ <laughs> พี่น้องสิโทรมากะ คือเก่านั่นล่ะ สร้างกันยังเฮ็ดสองหมื่นสี่เก่าเอาเอารถอีแต๊กเข้านั่นล่ะมา กับผู้ใดบ่รถบ่บ่มีเกียร์ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อมันต้องมีเกียร์ มีเกียร์ มีสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง แบบนั้นล่ะรุ่นใดก็ได้ ถ้ามีสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนี่เฮ็ดบ่ได้มันหลายเกียร์โพด ละเอาตัวรถ มีล้อมีผานนี่ละมา ก็เฮ็ดอยู่สองหมื่นสี่พันคือเก่าคันบ่ได้จ่ายค่าลูกปืนค่าหยังเพิ่ม ก็โทรมา ก็คือว่าล่ะอย่าอย่าอย่าสิโทรมายามกลางคืน <laughs> เวลานอน <laughs> เวลาพักผ่อนเมื่อยแต่ละมื้อ โทรมาตั้งแต่ยามมื้อเช้าจนจนฮอดยามมื้อแลงล่ะโทรมาได้ โทรมาได้ตลอดเวลา ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน